Hello, welcome to Hear Lao Channel.
สวัสดีครับ นี่ไม่ใช่ช่องข่าวที่เอาใจใคร และไม่ใช่ช่องที่อ่านข่าวตามสคริปต์ ที่นี่คือเฮียเหลา Channel ช่องของคนที่อยากรู้ความจริง ไม่ใช่แค่สิ่งที่ถูกอนุญาตให้รู้ ในวันที่โลกกำลังเดือด สงครามไม่ใช่เรื่องไกลตัว การเมืองไม่ใช่เรื่องของคนอื่น และอาวุธไม่เคยยิงแค่ในสนามรบ แต่มันยิงใส่ชีวิตคนธรรมดาทุกวัน ช่องนี้จะพาคุณไปเจาะลึกข่าวสงคราม ข่าวความมั่นคง ข่าวอำนาจโลก วิเคราะห์กันตรงๆ ใครได้ ใครเสีย ใครโกหก และใครกำลังเล่นเกม เราจะไม่ขายความกลัว แต่จะเปิดโปงความจริง ไม่เลือกข้างตามกระแส แต่เลือกข้างข้อเท็จจริง ถ้าคุณเบื่อข่าวที่พูดครึ่งเดียว เบื่อการวิเคราะห์แบบกลัวกระทบใคร และไม่อยากเป็นแค่ผู้เสพข่าว แต่เป็นคนที่เข้าใจเกมโลก ช่องนี้คือที่ของคุณ ฝากกด subscribe เพราะทุกคลิปของที่นี่ไม่ได้ทำมาเพื่อให้สบายใจ แต่ทำมาเพื่อให้คุณตาสว่าง ยินดีต้อนรับสู่เฮียเหลา Channel ข่าวต้องแรง ประเด็นต้องชัด และความจริงต้องมาก่อน
สถานการณ์โลกกำลังเดือดพล่านถึงขีดสุดเลยครับ เมื่อรอยร้าวที่เคยมีอยู่แล้วในกลุ่มพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกำลังจะปริแตกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือเรื่องราวที่ชาติสมาชิกนาโต้ด้วยกันเองกำลังจะหันปากกระบอกปืนเข้าหากันครับ เปิดประเด็นกันด้วยเรื่องที่ช็อกโลกที่สุดเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่คำขู่นะครับ แต่มันคือคำสั่งจริง จากรัฐบาลเดนมาร์กส่งตรงถึงกองกำลังในกรีนแลนด์ คำสั่งชัดเจนมากครับ ไม่ต้องรออนุมัติ ถ้าสหรัฐอเมริการุกล้ำเมื่อไหร่ ให้เปิดฉากยิงก่อนได้เลย แล้วค่อยมาคุยกันทีหลัง แล้วอะไรล่ะครับ คือต้นตอของวิกฤตการณ์ครั้งนี้ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากข้อเสนอที่ต้องบอกว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย สหรัฐอเมริกาประกาศดื้อๆเลยว่าต้องการจะซื้อเกาะกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นดินแดนของเดนมาร์ก โอ้โห แค่คิดก็สั่นสะเทือนไปทั้งโลกแล้วครับ จุดยืนของทั้งสองฝ่ายนี่คือ หนังคนละม้วนเลยครับ สหรัฐหรือพญาอินทรีเนี่ยประกาศกร้าวเลย ว่าจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้กรีนแลนด์มาให้ได้ ในขณะที่เดนมาร์กก็สวนกลับแบบไม่ไว้หน้าเหมือนกันว่า ดินแดนของเราไม่ได้มีไว้ขายโว้ย นี่คือท่าทีอย่างเป็นทางการจากทำเนียบขาวนะครับ ฟังดูเหมือนจะดีนะ ที่บอกว่ายังเจรจากันได้ แต่เบื้องหลังเนี่ยแฝงไว้ด้วยแรงกดดันมหาศาลเลยครับ โดยเฉพาะคำว่าทุกทางเลือกเนี่ยแหละครับที่น่ากลัว เพราะมันหมายความว่าถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็พร้อมใช้กำลังทหาร แล้วพอเจอแรงกดดันแบบนี้ คิดว่าเดนมาร์กจะยอมเหรอครับ ไม่เลย กลับตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ยกระดับความตึงเครียดขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว นี่แหละครับคือคีย์เวิร์ดสำคัญของฝั่งเดนมาร์ก ยิงก่อนเจรจาทีหลัง เป็นคำพูดที่ชัดเจนทรงพลัง และแสดงให้เห็นเลยว่า งานนี้พวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ และพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตัวเองแบบสุดชีวิต และเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับคำสั่งที่ว่าเนี่ยคือคำสั่งประจำการหรือ standing orders พูดง่ายๆก็คือทหารที่อยู่หน้างาน มีอำนาจตัดสินใจเปิดฉากยิงได้ทันที ไม่ต้องรอคำสั่งจากเมืองหลวง นี่จึงไม่ใช่แค่การขู่ลอยๆ แต่คือการเตรียมพร้อมรับมือสงครามแล้วจริง ๆ เรื่องราวบานปลายไปกันใหญ่แล้วครับ ความขัดแย้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สหรัฐกับเดนมาร์กอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังลุกลามจนอาจจะทำให้นาโต้แตกเป็นเสี่ยงๆได้เลย เมื่อชาติมหาอำนาจในยุโรปตัดสินใจเลือกข้างครับ และนี่คือจำนวนชาติสมาชิกนาโตในยุโรปที่ออกมาประกาศตัวชัดเจนเลยว่า เราอยู่ข้างเดนมาร์กเพื่อต่อต้านแรงกดดันจากสหรัฐ ซึ่งนี่คือการรวมตัวครั้งสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความแตกแยกภายในพันธมิตร อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วดูรายชื่อแต่ละชาตินะครับบิ๊กเนมของยุโรปทั้งนั้นเลย ทั้งฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี โปแลนด์ สเปนสหราชอาณาจักรและเดนมาร์กที่เป็นหัวเรือใหญ่ ทั้งหมดออกแถลงการณ์ร่วมกันเลยครับว่า พร้อมปกป้องอธิปไตยของกรีนแลนด์ และคัดค้านท่าทีของสหรัฐอย่างถึงที่สุด โอ้โห งานนี้อเมริกาโดดเดี่ยวเลยครับ เมื่อสถานการณ์มาถึงจุดนี้คำถามสำคัญที่ดังขึ้นในใจของคนทั่วโลกก็คือ พันธมิตรทางทหารที่เคยได้ชื่อว่าแข็งแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติอย่างนาโต้เนี่ยกำลังจะถึงจุดแตกหักเพราะเรื่องนี้จริงๆหรอครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันต่อว่าทำไมสหรัฐถึงได้ต้องการกรีนแลนด์มากขนาดนี้ อะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เกาะน้ำแข็งแห่งนี้กันแน่ ที่ทำให้พญาอินทรีพร้อมจะแตกหักกับพันธมิตรที่คบกันมานาน เหตุผลหลักๆมี 3 ข้อใหญ่ ๆ เลยครับ 1 คือเรื่องทรัพยากร ใต้แผ่นน้ำแข็งนั่นนะครับ มันคือขุมทรัพย์ มีแร่หายาก มีทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล 2. คือด้านภูมิรัฐศาสตร์ กรีนแลนด์คือจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดในการคานอำนาจของจีนและรัสเซียในขั้วโลกเหนือ และ 3. คือด้านการทหารล้วนๆเลยครับ มันคือทำเลทองสำหรับความมั่นคงของชาติ และใช้ควบคุมเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดในโลก นอกจากนี้อเมริกายังอ้างเหตุผลในเชิงป้องกันด้วยนะครับ บอกว่าถ้าเราไม่เอาเดี๋ยวรัสเซียกับจีนก็เข้ามาเอาอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องชิงลงมือก่อนเพื่อความมั่นคงของโลก แหมเป็นข้ออ้างที่ใช้สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยครับ เอาละครับ เมื่อสถานการณ์มันอลหม่านมาถึงขนาดนี้ เราลองมามองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าอนาคตของนาโต้อนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันจะเป็นยังไงต่อไป นี่คือคำแถลงที่ย้อนแย้งสุดๆ เลยครับ จากผู้นำสหรัฐ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่ซับซ้อนภายในกลุ่มพันธมิตรได้เป็นอย่างดีเลยนะ คือเหมือนจะบอกว่า ถึงพวกนายจะไม่เห็นเราเป็นเพื่อน แต่เราก็จะยังอยู่ข้างพวกนายนะ เป็นการส่งสารที่ตีความได้หลายอย่างจริงๆ
และสุดท้ายนี้ครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้เราทุกคนต้องขบคิดตามกัน ว่าถ้ารอยร้าวครั้งนี้มันประสานกันไม่ได้จริงๆ และคำว่าพันธมิตรมันไม่มีความหมายอีกต่อไป ระเบียบโลกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา มันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนกันแน่ครับ
และทั้งหมดนี้คือภาพจริงของเกมอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าคุณ ข่าววันนี้อาจจบลงตรงนี้ แต่ผลกระทบของมันยังไม่จบ เพราะทุกกระสุนที่ถูกยิง ทุกข้อตกลงที่ถูกเซ็น และทุกคำโกหกที่ถูกปล่อย ล้วนย้อนกลับมาหาคนธรรมดาอย่างเราเสมอ เฮียเหลา Channel ไม่ได้ทำหน้าที่แค่รายงานว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พยายามตอบให้ชัดว่า ใครกำลังได้อำนาจ ใครกำลังเสียอนาคต และใครคือคนที่ต้องจ่ายราคาของเกมนี้ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มตั้งคำถาม นั่นคือสิ่งที่ช่องนี้ตั้งใจทำ เพราะคนที่ไม่ตั้งคำถาม คือคนที่ถูกควบคุมได้ง่ายที่สุด จำไว้ให้ดี โลกไม่ได้อันตรายเพราะคนชั่ว แต่อันตรายเพราะคนดีที่ไม่รู้ความจริง ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของข่าวครึ่งเดียว ไม่อยากถูกชี้นำด้วยอารมณ์ และไม่อยากตามเกมใครไม่รู้ ฝากกด subscribe เพื่ออยู่กับเราทุกจังหวะของเกมโลก กดไลค์ถ้าคุณเห็นว่าข่าวควรถูกพูดให้ตรง และแชร์ถ้าความจริงนี้ควรถูกได้ยินมากกว่านี้ เพราะการรู้ก่อนคือการได้เปรียบ และการเข้าใจเกมคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ผมเฮียเหลา แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เฮียเหลา Channel ที่ซึ่งข่าวไม่เคยเบา และความจริงไม่เคยปราณีใคร
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.